คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุนหรือคนเกิดปีหมูนะครับว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คนเกิดปีกุนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุนหรือคนเกิดปีหมูครับเดือนตุลาคมนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเดือนที่การงานของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับคนเกิดปีกุนในเดือนตุลาคมนี้มีไพ่สามถ้วยขึ้นมานั่นหมายความว่าการมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะครับการมีข่าวดีในเรื่องงานการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานความสำเร็จของสิ่งที่ทำนะครับหรือว่าบางคนก็จะพูดถึงในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับใครที่ต้องทำยอดทำเป้านะครับหรือว่าทำงานเป็นทีมจะสำเร็จได้ด้วยดีครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับในเรื่องของการทำงานนะครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยจะพูดถึงการงานที่เรียกได้ว่าก้าวหน้าอย่างมั่นคงครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเห็นความสามารถเห็นศักยภาพมอบหมายงานสำคัญแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนนั้นมีโอกาสได้พักหายใจนะครับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการได้เดินทางออกนอกสถานที่นะครับก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันใครที่ตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศถ้าเป็นประเทศใกล้ๆประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศในแถบเอเชียต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปแต่ถ้าเป็นประเทศไกลๆนะครับอย่างยุโรปนะครับอเมริกาตะวันออกกลางอันนี้อาจจะยังต้องรอคอยต่อไปก่อนนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับ เอาละครับดวงชะตาการงานคนเกิดปีกุนการงานดีแบบนี้เรื่องที่ต้องระวังก็คือไพ่สองดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดบางอย่างที่มาจากการสื่อสารทำให้การทำงานผิดพลาดนะครับหรือว่าให้ระวังในเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวกในที่ทำงานนะครับความขัดแย้งในเรื่องงานจะสร้างปัญหาได้ต้องระวังให้ดีนะครับระวังมีปัญหากับคนในที่ทำงานนะครับรวมถึงในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆต้องตรวจทานให้รอบคอบตรวจทานให้ดีนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่ากิจการอยู่ในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะครับแต่จะเซ็นสัญญากับใครในช่วงนี้ต้องตรวจทานในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีให้รอบคอบนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับส่วนคนค้าขายในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าการค้าการขายจะดีมีกำไรครับมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะแต่ระวังลูกน้องลูกจ้างสร้างปัญหานะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับต้องระวังให้ดีนะครับส่วนใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำครับแต่ว่าจะต้องระวังปัญหาที่มาจากคนนะครับและปัญหาในเรื่องของการสื่อสารเป็นเหตุนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนถ้าใครที่กำลังหางานอยู่สมัครงานอยู่รองานอยู่ในเดือนตุลาคมนี้สมัครงานจะมีข่าวดีมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นก็ขออวยพร ให้คนเกิดปีกุนนั้น ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจกันทั่วหน้าทุกคนนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าเดือนตุลาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนะครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดปีกุนนั้นมีไพ่เก้าถ้วยตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางการเงินคล่องตัวการเงินดีไม่มีติดขัดครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดปีกุนนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนจะมีข่าวดีในเรื่องเงินเกิดขึ้นด้วยนะครับมีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิตครับนั่นหมายความว่าใครที่กำลังตั้งใจ นะครับจะมีบ้านมีรถมีเกณฑ์จะสมหวังสมใจบางคนมีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีได้จับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินก้อนโตในเดือนตุลาคมนี้ด้วยครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายบางคนจะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องเงินจากสุภาพสตรีนะครับเรียกได้ว่าใครที่กำลังเดือดร้อนในเรื่องเงินจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่ห้าดาบไพ่ใบนี้จะเตือนให้คนเกิดปีกุนนั้นระวังในเรื่องของการต้องเดือดร้อนในเรื่องเงินเพราะผู้อื่นเป็นเหตุนะครับโดยเฉพาะคนใกล้ตัวคนที่เราไว้ใจเนี่ยแหละตัวดีคนเกิดปีกุนต้องระวังให้ดีนะครับและในเดือนตุลาคมนี้ต้องระวังในเรื่องของเงินที่เข้ามานั้นเราจะเก็บออมได้ไม่ค่อยดีนักเรียกได้ว่าให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลนะครับหรือเรียกได้ว่านะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับให้ระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับระวังว่ามีเงินเข้ามาแล้วเก็บเงินกับตัวได้ ไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บคนเกิดปีกุนต้องระวังให้ดีนะครับแม้การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวแต่ระวังจะไม่มีเงินออมนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับใช้จ่ายอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าเดือนตุลาคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีกุนนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงโชคลาภดีทีเดียวครับมีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องของการมีโชคลาภของคนเกิดปีกุนนะครับมีไพ่สิบเหรียญไพ่ใบนี้จะพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่คนในครอบครัวจะนำพาความโชคดีมาให้ครับ ไพ่พระสังฆราชนะครับหรือว่า The Hierophant ใบนี้จะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสักการะบูชาจะนำพาความโชคดีมาให้ครับเพราะฉะนั้นหากคนเกิดปีกุนเสี่ยงโชคในเดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับเพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดปีกุนมันสร้างคุณงามความดีนะครับโชคลาภเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้เป็นไปตามรายละเอียดในดวงชะตาแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางคนก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่บางคนก็ได้โชคลาภก้อนเล็กบางคนก็ยังไม่ถึงเวลาก็มีเพราะฉะนั้นขอให้มันสร้างคุณงามความดีนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงในเดือนตุลาคมนี้แนะนำให้คนเกิดปีกุนนั้น สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา กราบไหว้นะครับหรือว่าเคารพนับถือแนะนำให้คนเกิดปีกุนถ้าใครที่มีพระในบ้านแนะนำให้เปลี่ยนน้ำนะครับให้ท่านนะครับรวมถึงกราบไหว้ดูแลบิดามารดานะครับอาจจะล้างเท้าบุพการีบิดามารดานะครับก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนเกิดปีกุนได้ดีในเดือนตุลาคมนี้ครับเอาละครับดวงชะตา โชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีกุนนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีกุนในเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับมีไพ่สองเหรียญขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวบ้านหมุนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นลมหมดสติต้องระวังให้ดีไพ่สเตรงนะครับไพ่ใบนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดการทำงานหนักการพักผ่อนน้อยคนเกิดปีกุนต้องดูแลสุขภาพให้มากนะครับไพ่สามดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์เลือดตกยางออกนะครับบางคนอาจจะได้รับอุบัติเหตุอุบัติภัยได้นะครับต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่เสมอระวังมีเหตุให้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้แก้เคล็ดด้วยการนะครับไปบริจาคเลือดหรือหากใครบริจาคเลือดไม่ได้ก็แนะนำให้ทำบุญลงศพนะครับคนเกิดปีกุนครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปดูแลสุขภาพกันให้ดีทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังอยู่เสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนในเดือนตุลาคมนี้ครับต้องบอกว่ามีไพ่ Judgment ขึ้นมาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เจอคู่แท้ นะครับหรือว่าหากใครที่เลิกลาห่างหายกันไปมีเกณฑ์จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กลับมาคืนดีกันครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนนั้นจะได้รับบทเรียนอันล้ำค่าได้เติบโตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับไพ่สิบถ้วยตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นครับบางคนมีเกณฑ์จะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์ก้าวหน้าพัฒนาครับแล้วก็ไพ่ ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงการได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับกับคนเกิดปีกุนทั้งหลายนั่นเองนะครับส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ยืนยาวมั่นคงเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้นและมั่นคงครับส่วนใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้ได้เจอคนที่รอคอยนะครับและอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นได้เช่นกันครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผ่านพ้นไปนะครับคำทำนายใดที่ดีในวันนี้ก็ขอให้เป็นดังพลังใจคำทำนายใดที่อาจจะเป็นคำทำนายที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้คนเกิดปีกุนนั้นใช้สติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้การทำนายดวงชะตาก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีกุนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ